ลุค โธมัส ดาวเตะจากเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ให้สัมภาษณ์กับ lcfc.com ถึงการปรับตัวในการใช้ชีวิตประจำวันในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ผมรับมือกับมันได้ดีและมีความสุขกับการมีเวลาว่างมากขึ้นและรักษาสภาพความฟิตไปด้วยกันได้ ผมมีเวลากับครอบครัวมากกว่าปกติผมได้ดูซีรีส์ได้ดู Netflix ได้เล่นเกมผมแค่ต้องรักษาสภาพความฟิตของตัวเองไว้และหวังจะได้กลับมาลงเล่นฟุตบอลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมพยายามที่จะซ้อมกับลูกฟุตบอลดังนั้นผมจึงไม่ได้สูญเสียเทคนิคตรงนี้ไปพวกเราได้รับโปรแกรมการรักษาสภาพร่างกายที่ต้องทำและมีการบันทึกจดสถิติต่างๆในการออกกำลังกายผ่านแอป และพวกเราก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกันในวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์อีกด้วย นักเตะเลสเตอร์ซิตี้กลับมาซ้อมแบบกลุ่มเล็กแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อเป็นการเตรียมตัวกลับมาลงแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง นับเป็นการซ้อมด้วยกันของนักเตะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมทั้งนักเตะและสตาฟเริ่มต้นปรับตัวในความแตกต่างการฝึกซ้อมเล็กน้อยตามแนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในการซ้อมแต่ละกลุ่มจะต้องไม่เกิน 5 คนโปรแกรมการฝึกซ้อมได้รับการวางแผนอย่างรอบคอบโดยทีมสตาฟและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงล็อกดาวน์ สำหรับโปรแกรมการฝึกซ้อมในขั้นต้นจะยังไม่มีการสัมผัสตัวและมีการเว้นระยะห่างระหว่างกัน ในขั้นตอนแรกของการกลับมาฝึกซ้อม นักเตะและสตาฟโค้ชจะต้องตรวจหาเชื้อโควิดสัปดาห์ละ 2 ครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นไปตามมาตรฐานสูงสุดโดยนักเตะจิ้งจอกสยามได้รับการตรวจหาเชื้อโควิดไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ขั้นตอนที่ 2 คือการคัดกรองรายวันจะมีการคัดกรองก่อนที่นักเตะจะเข้าสู่สนามซ้อมเบลเวอร์ไรท์ซึ่งนักเตะเองจะต้องเช็คอินที่บ้านผ่านแอปพลิเคชันเดินทางมาในชุดฝึกซ้อมให้เรียบร้อยและมาเช็คอินผ่านแอปอีกครั้งเมื่อถึงสนามซ้อม ขณะที่การเข้าไปใช้ห้องออกกำลังกายจะจำกัดเฉพาะการเพิ่มพละกำลังและฟื้นฟูความฟิตโดยผู้ใช้งานจะต้องเว้นระยะให้ห่างจากกัน การซ้อมเป็นกลุ่มเล็กจะช่วยให้ทีมโค้ชเน้นการพัฒนาความฟิตของนักเตะ ขณะเดียวกันจึงค่อยๆใส่แบบฝึกที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในเชิงเทคนิคภายหลังการฝึกซ้อมจะค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นแต่ก็ยังอยู่ในข้อบังคับภาพรวมของความปลอดภัย การฝึกซ้อมจะต้องเว้นระยะห่างใช้เวลา 75 นาทีโดยประมาณ เข้ายิมเมื่อจำเป็น ก่อนเดินทางไปที่รถและตรงกลับบ้าน เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมจะควบคุมการดูแลการฝึกซ้อมด้วยตัวเอง ซึ่งข้อบังคับล่าสุดจะยังช่วยให้ทีมโค้ชสามารถเรียกระดับความฟิตของนักเตะ และยังสามารถเตรียมการซ้อมได้ตามปกติภายในระยะเวลาที่กำหนดอีกด้วย ตามที่พรีเมียร์ลีกได้รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ 18 การหารือระหว่างทุกฝ่ายยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ และเป้าหมายสูงสุดคือการกลับมาแข่งขันเมื่ออยู่ในสถานการณ์และโอกาสที่เหมาะสม สโมสรในพรีเมียร์ลีกเริ่มลงฝึกซ้อมแบบเว้นระยะห่างทางสังคมกันเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดได้มีการรวมทีมซ้อมแบบสัมผัสตัวจากการเปิดเผยของโอลิเวอร์ ดาวเดน รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของอังกฤษ ดาวเดนเปิดเผยว่ากำลังส่งเรื่องดังกล่าวให้กระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลพิจารณา และคาดว่าจะได้รับไฟเขียวอย่างแน่นอน ผมหวังว่าจะได้รับการอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอื่นๆภายในสัปดาห์นี้ เราจะได้แนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการซ้อมในกรณีที่ต้องโดนตัวกัน รวมถึงบทสรุปว่าจะกลับมาแข่งขันแบบสนามปิดได้ตอนไหน เรากำลังหาทางออกเพื่อกระทรวงสาธารณสุขและทีมกีฬาเพื่อให้ปลอดภัยที่สุด ผมอยากให้ฟุตบอลกลับมาได้อีกครั้งในช่วงกลางเดือนมิถุนายนหากมันสามารถจัดขึ้นมาได้ ทั้งนี้เรื่องของการรวมตัวซ้อมไม่ได้มีกฎบังคับว่านักเตะทุกคนจะต้องกลับมา ซึ่งทางเจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า มันคือการตัดสินใจของตัวนักเตะเอง ผมบอกพวกเขา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผม ปกติเมื่อคุณเซ็นสัญญาคุณก็ต้องมาซ้อมกับทีม แต่เมื่อมีกรณีนี้เกิดขึ้น คุณไม่ได้มีการบังคับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่รวมกันที่นี่ เราไม่มีบทลงโทษ เราถือว่าเราเคารพในการตัดสินใจของพวกเขา ส่วนในก่อนหน้านี้มีนักฟุตบอลที่ปฏิเสธการรวมตัวฝึกซ้อมละ2รายนำโดยทรอยดีนี่กัปตันทีมวัตฟอร์ดและเอ็นโกโลกองเต้กองกลางเชลซี ซึ่งทั้งคู่ให้เหตุผลเหมือนกันคือเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้านสุขภาพ